สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีเพื่อนครับ นะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ พามาลุยงานไถนาครับพี่น้อง อันนี้ปรับก่อนไถเนาะ คิดเป็นชั่วโมง รถสองคันครับ ก็จับชั่วโมงไผชั่วโมงมันเลย คันหนึ่งก็ คันเขียวนี่ชั่วโมง 500 นะครับ คันส้มนี่ชั่วโมง 400 นะครับ เอ้ย บ่แม่น คันเขียวนี่ชั่วโมงละ 600 คันนั้นสีส้มนี่ชั่วโมงละ 450 นะครับผม 36 ครับพี่น้อง กะดันส่ำ 36 นั่นแหละ ดันยากจักหน่อย เพราะว่าหญ้าหวายนาหลายแฮงครับ ฝืด บาดนี้ดินมัน อันนี้ครับ เฮ็ดยาก เป็นดินเหนียว เนื้อที่ประมาณ 8 ไร่ครับ มาสามคัน คันหนึ่งก็จอดท่าให้วัดขี้ดินอยู่ ย่างวัดอยู่ <coughs> สองคันนี้ดันท่าครับ เดี๋ยวพาเบิ่งพลังจอห์นเดียร์ครับ กับคูโบต้าเนาะ คักคือกัน 36 ก็ได้ สู้ชีวิตขนาดเลย ได้คันโยกมาใหม่ครับ ใส่ด้ามต่อไทเท ใส่หวีดท่อใหม่ครับ น้ำมันก็แพงพี่น้อง 500 นี่ 36 ก็บ่กุ้มมื้อครับ แต่ว่าประหยัด ก็ในทีมงานก็ประหยัดกว่าหมู่ครับ 36 โอ้ย เสียงนี่ว่ามันรถหกล้อครับพี่น้อง เสียงว่ารถห้าสูบนะ ฟังเสียงเพิ่นเฮ็ดหวีดใส่มื้อเช้านี่ครับ ท่อหยัง ผมว่าท่อเสียงเทอร์โบบ่ครับ <laughs> ท่อเสียงเทอร์โบ แต่ว่าหวีดนี่ผมเฮ็ดให้ครับ แรงจัดเลย แล้วพี่ตะวันยางหลังอยากเบิดครับ พี่จะหน่อย โอ้ <laughs> เกียร์ห้าสองครับ เพิ่นว่าเดี๋ยวสิจัดเวทล้อหลังใส่อีกครับ ช่วงนี้ไถนารับจ้างแล้วก่อน เดี๋ยวมีเงินจั่งไปซื้อใหม่ครับ พอดีซื้อเวทถ่วงล้อหลังมาใส่บัดไปดีกว่าเก่าแล้วพี่น้อง แต่ว่าถ้าเป็นงานดันแนวนี้ก็จอห์นเดียร์สิไปดีกว่าหมู่ครับ แต่ว่าอาจจะบ่สู้ลมปานใดเนาะ เพราะว่านาแนวนี้เป็นดินสมองครับ <coughs> ก็อาศัยว่าดันนี่ละ นาตัวนี้ก็แห้งจักหน่อย เสียงนี่ว่าแม่นรถหกล้อครับ ขี่มานำทางนี่ได้ยินเสียงรถเพิ่น ดันยากครับ ดินมันเป็นดินดำครับ ดินดำดินเหลือง อีกคันหนึ่งไถครับ สองคันดัน ดันมาสะไว้ซื่อๆดอกครับ เพิ่นว่ามันสูงแฮง หญ้าก็หลาย ช่วงนี้ไปเป็นคู่อย่างเดียวครับ เจตนาลม
นี่เด้ หม่องที่มันสิล่ม เอ็ม หม่องนี่เด้ ข้างหลัง
เปลี่ยนฝากระโปรงใหม่ครับ ฝากระโปรงใหม่ ยางหน้าใหม่ครับคันนี้ ฝากระโปรงเก่าไหม้พังครับ มันบุบ เพิ่นก็เลยเปลี่ยนใหม่ครับ นะ เดี๋ยวมาเบิ่งจอห์นเดียร์ครับ โอ้ย อย่าลงไปเลิกหลาย บางมันเป็นฮอยรถเกี่ยวหล่มครับ ปีกายนี่ ครับ คันหนึ่งก็ไถครับ สองคันก็ดันซอยกัน แต่ว่าไฮ่นี่บ่ได้ไถครับ ลมแฮง บ่กล้าเสี่ยง ถมไว้ครับ เลิกเติบเพียงเข่า เพียงเข่า แต่ว่ามาเทียบกับรถไถลง มันก็เลิกเติบครับ งานก็ ปีนี้งานก็คือสิคือกันเบิดเนาะครับเนาะ หม่องใดก็ได้ งานกระยอกกระแยดครับปีนี้ งานบ่หาวเลย ปีนี้มันเป็นจั่งใดล่ะครับ ว่ารถหลายก็บ่แม่น รถก็คือจั่งบ่ปานใด แต่ว่ามันหลายบ่ มันก็บ่หลายคือปีกายพี่น้อง มันก็พอได้เฮ็ดนั่นล่ะครับ มีซุมื้ออยู่ แต่ว่าก็แบบว่าบ่กุ้มค่ำคือแต่กี้นะ แต่กี้นี่ลุยนี่ ค่ำๆ คืนๆ ก็ยังไถไฮ่กันครับ ไถไฮ่ยกร่อง ปีนี้ตกมาปีนี้ โอ้ งานบ่หาวเลยครับ พอได้เฮ็ด บ่แม่นว่าบ่มีซะเลยครับ ได้เฮ็ดอยู่ ก็มีซุมื้อล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันหั่นบ่หลายเนาะ ก็พอได้เฮ็ดครับ พอได้ซื้อน้ำหมกน้ำมัน มาไถไฮ่ไถหยังของเจ้าของครับ เอาเฮ็ดไปซั่นล่ะครับพี่น้องครับ ตามยุคตามสมัยมันเนาะ เนี่ยรถมันออกง่ายบัด <laughs> รถก็หลาย ว่าหลายก็ปีนี้ก็ปีละคันสองคันครับ ถ้าอยู่บ้านเขาเจ้าออกกันก็ได้
จอห์นเดียร์ จอห์นเดียร์กว่าแล้วนี่
โอ้ ดีขนาดเลยครับ แต่ว่าให้ล่มบ่ล่มดอก มันเหนียว ดินมันเหนียว นะครับผม ประมาณนี้ครับ สำหรับการทำงานเนาะ ก็เอาบรรยากาศมาฝากครับ สำหรับ FC นะครับผม ที่กำลังรอเบิ่งอยู่นะครับผม ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมนะครับ โอ้ย สวยขนาดเลยงานดันไปเลย แต่ว่าบ่สู้ลมนะครับ หมายถึงว่าแบบว่าบ่สู้ลมคือแบบถ้าหม่องใดมันเป็นดินสมองสิคือมันรถน่ะมันสู้ครับ แต่ว่าหมายถึงว่ามันก็สิบ่ทนดึงกันนะ ถามว่าลุยได้บ่งานแนวสิก็ได้คือกันครับ ได้คือกัน ถ้าเทียบกันกับรถน้อยเนาะ ไปไถนาดินเหนียวมื้อนี้นะครับ ไปนำกันกะคันนี้บ่ล่มนะครับ เพราะว่าดินเหนียวมันก็บ่คือดินทรายเนาะ มันฟรีซื่อนะครับ
นี่บ่คือจ้ะ
แต่ว่าแบบคันนาดินทรายก็อาจจะสู้รถที่น้ำหนักเบาบ่ได้นะครับผม แต่ว่านาดินเหนียวก็คือจะไปดีกว่า แต่ว่าพวกนี้ติดท้องฟรีบ่ไปนะครับ ก็ได้เปรียบคนละอย่างพี่น้อง ได้ดีคนละอย่างนะครับ ได้ดีคนละอย่าง ถ้าเป็นงานดินทราย งานแบบชื้นๆ จั่งซี้ก็ ถ้ามีน้ำมีหยังแหน่จั่งซี้ก็สิสู้รถคูโบต้าบ่ได้นะครับผม บ่แม่นหยังคือว่าสู้บ่ได้ บ่แม่นว่ามันบ่แฮงบ่หยังเด้ ก็คือในเรื่องของน้ำหนักครับผม น้ำหนักมันหลายกว่านะครับผม ลุยได้คือกันนะครับ ลุยได้คือกัน แต่ว่าของพวกผม <laughs> ลุยได้ครับ บ่ย้านหล่มครับ ทีมงานหลายนะครับ หล่มปุ๊บก็เอากันขึ้นบ่ได้ก็เอาทีมงานมาอีกครับ ทีมงานหลายอยู่ พอได้นี่แหละครับ พอได้ซอยกันนะครับผม เอา สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ